ทะกับมวลชนของฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะ ตำรวจไม่มีกันนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีการกันนะฮะเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถอยร่นออกไปยัง รัฐสภาหมดแล้วปล่อยให้มวลชนทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากัน อย่างตื่นเต้นนะฮะเป็นที่สุดว่าอันตรายอย่างที่สุดนะครับ
ตอนนี้นะคะมีการปะทะกันเดือดเลยทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งผู้ชุมนุมกลุ่มไทยภักดีแล้วก็ กลุ่มคณะราษฎรนะคะ มีการขว้างปาข้าวของใส่กัน เจ้าที่ตำรวจตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเดือดมากเลยนะคะ โดนโดนโดนน้ำผสมสารเคมีไปหนึ่งรอบแล้วตอนนี้เริ่มหายใจไม่ออก
โอ้โห เออ
ระวังหินครับระวังหินเลย ระวังหินเลยครับ
โทษทีโทษ แล้วอะไร
โอ้ยตีกันแล้ว
ตายไปข้างแล้วเนี่ยรู้แล้ว
มวลชนกลับมา มวลชนเลย กลับมา พี่น้องกลับมานะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านหน้านะครับกลับมา
ถอยกลับมานะคะ
กลับมา
เราจะทำให้เขารู้ว่านี่คือการชุมนุมสันติอหิงสาอย่างแท้จริง
ชุมนุมการชุมนุมของเราคือการชุมนุมทางสันติอหิงสา
เขากำลังยั่วยุอารมณ์ของเราเราจะไม่ไปตามกระแสแห่งลมแห่งการยั่วยุเหล่านั้นพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย เรา
ถอยกลับมาค่ะถอยกลับมา
น้ำหนึ่งครับรถรถเครื่องเสียงไม่ต้องถอย รถเครื่องเสียงไม่ต้องถอยแต่พี่น้องประชาชนถอยกลับมา พี่น้องประชาชนถอยกลับมา
ระวังหินครับระวังหิน
พี่น้องประชาชนของเราหัวแตกจากการที่ฝั่งตรงข้ามใช้กำลังเข้าทำร้ายเรา นี่ เหรอครับการชุมนุมที่สงบสันติแบบที่เสื้อเหลืองบอก